เฮ้ยมาดิ
เฮ้ย อยู่ปะอยู่ปะ มาเดี๋ยวจะรอดู <laughs> เดี๋ยวจะรอดู ว่ามันจะเข้าอีกไหม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยทำไมสู้จังอ่ะตัวเนี้ย ดูนะครับ นี่ตั้งใจถ่ายอ่ะ มันไม่กินโชว์ให้เห็นเลย เดี๋ยวเราผมเพิ่มเมื่อไหร่นะ
อุ้ย
เอาอุ้ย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 
หลุด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปันก็มาตีเหยื่อปลอมนะคะ นี่เหยื่อปลอมพันปี ไป มาดูกันว่าปลาจะกินหรือเปล่า ทุกคนปันก็เปลี่ยนเหยื่อเป็นใต้น้ำนะคะ เพราะว่ามันโล่งไงนี่ไงปลาขึ้น มันโล่งแล้วเราตีเหยื่อลอยแล้วมันไม่ค่อยกิน
อ๋อ
นี่มา มาดูกัน ไม่รู้ว่าปลาไม่กินหรือปลาระแวง ปลานี่เป็นอะไรอะ ฮะ พอมันจะวัดนะ มัน มันรีบปล่อยนะพี่
อืม อู้
หลุด ตัวเล็ก
ตัวเล็กหลุดเลย
หลุด แล้วหลุดไปแล้วกี่ตัว
ไม่รู้
สองสามตัว
เหมือนมันกินแบบระแวงอะเนาะ
อืม น้ำน้อยนะ น้ำน้อยปลาระแวงหรือเปล่า มันไม่ มันไม่จั๊วไปทั้งคัน
มันไม่กินเต็มปากเต็มคำใช่ปะ
เออ ใช่ ตัวก่อนหน้านี้ก็โดนปุ๊บมันรีบมันรีบคายทิ้งเลย เฮ้ยมาดิ
เฮ้ย อยู่เปล่าอยู่เปล่า
ไม่อยู่อ่ะเธอ ไม่อยู่
อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่อยู่ อะไรกันอ่ะ
กี่โลเนี่ยหนูขุงแล้วแต่บ้านดีเอ้
นิดนึงตัวนี้ก็จะเขียวแล้ว พอยากขึ้นแล้ว
มามา
ช่วงที่รอปลาเข้ามันปันมาตีเหยื่อปลอมนะครับ โอ้ยเอาปากวอมาเลย เดี๋ยวค่อยๆดึงขึ้นมานะ
อืม
อืม
ไงล่ะ
ไอ้สวย
ไงล่ะ
แทบหลุดจะหลุดอยู่แล้ว
แทบหลุด แทบหลุด นี่ ไฟสวยเลย
เออ ช่วงที่รอปลามันกินเหยื่อนะครับเป็นปันมาตีเหยื่อปลอม
ปานได้ยินเสียงแมวป้าหรือว่า หมาจิ้งจกก็ไม่รู้มันร้องแบบ มันร้องแบบเหมือนแมวอะ
หมาจิ้งจอกอะนะ
เออ
มันร้องแปลกๆอะแต่ว่าในกล้องอาจจะไม่ได้ยินเพราะเสียงมันเบามากนะครับ แล้วมันอยู่ในป่าด้วยไง
ตอนนี้ก็มันเย็นแล้วไง
อืม
เฮ้ยปลาซื้อมาต่อเบ็ดป่ะนี่นี่นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง อืม ก็ก่อนหน้านี้ปันก็ตีอะมันก็ปลามันกินแบบเหมือนระแวงนะคะน้ำมันน้อยมันก็เล็ดหลุดไปสองสามตัวแล้วแหละ
โอ้ย อืม
นี่เดี๋ยวแก้ปลาก่อน ได้แล้วหนึ่งตัว ใสสวยเดี๋ยวปันก็ ช่วงที่รอช่วงที่รอปลาเข้าเนี่ยปันก็จะนั่งตีปลาช่อนไปเรื่อยๆนะคะ ปันใช้เหยื่อจม เพราะว่าลองใช้เหยื่อลอยแล้วมันไม่กินมันระแวง
อุ้ยมาแล้วครับมาแล้ว อืมอุ้ยสู้จัด มาแล้วมาแล้ว เอาเอาเอา มาแล้ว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  ยังไงยังไง เอาปักวอมาแล้ว อืม
โอ้ โหอย่าอ้วนตุ๊บ อ้วนตุ๊บสวยเลย เฮ้ยตัวที่สอง
โอ้ย ห่างกันไม่ถึงห้านาทีนะครับ
ใช่แล้ว ตากล้องก็ไปถ่ายตรงนั้นเพราะว่าเราเฟี้ยงตัวทากไว้นะคะ ให้ให้พี่เขานั่งเฝ้าส่วนปันก็แล่แต่แต่แต่ก่อน
ก็มาตีเหยื่อปลอมมันก็มาแล้วนะครับ
ใช่ นี่
นี่มาแล้ว เหยื่อจม โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาเหมือนเดิม ไม่รอช้าครับตีต่อแล้ว เพื่อมันมาอีกนะครับ นี่ก็จะรอถ่ายปันปันก่อนสักแป๊บหนึ่ง ส่วนตรงนู้นหน้าดินถ้ามันกินเดี๋ยวก็
วิ่ง
วิ่งครับ ปันปันจะวิ่งสี่คูณร้อย
<laughs> วิ่งไปด้วยลดความอ้วนไปด้วย
ลุ้นอย่างเดียว เดี๋ยวถ้าปลายพันกระตึกกระตึกปลายคันกระตึกปุ๊บ มีลุ้นนะฮะ ไม่ติดก็ไม่ติดไม้ติดหินก็
ติดหอย
ติดหอย แล้วมันก็กวนมากเลยนะครับ พอตั้งใจมาถ่ายมันก็ไม่กิน พอไม่ตั้งใจถ่ายนะครับ มันก็กิน แล้วก็ ทั้งผมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับ ก็มองไม่ทันเลยทีเดียว
ต้องแกล้งเผลอเวลาตกปลา
เออ ต้องแกล้งเผลอจริงๆนะครับ
บางทีนั่งเฝ้าเบ็ดต้องเป็นครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง แต่ปลาไม่เข้า พอเดินหนีเท่านั้นแหละมาเลย
จริง มันชอบเล่นที่เพื่อนจริง
แล้วปันจะบอกให้ก่อนหน้านี้ปันก็ได้ไปสองตัวแล้ว แต่ก็ไม่อยู่
พอตอนอยู่มันก็
ไม่กิน อย่างนี้เป็นความผิดของปลา เป็นความผิดของปลาได้ไหม
ใช่ ปลาผิด ที่ปลาไม่รอ
<laughs> แอบดูเรา พยายามปันให้มันเสมอนะ แต่ว่าทำไมอะตรงนั้นมันเตี้ยเหรอ มันขึ้นสูงกว่าพัวเหรอ
เคิร์ฟมั้ง อือหือ
รอเล่นไม่ใช่ อุ้ย
อุ้ย สับแล้ว อือ
อุ้ยหลุด
อุ้ย
หลุด
อือ อุ้ย หลุดไหม
หลุด
เอา หลุดเลยครับ
เหยื่อไม่ดีแน่ๆเลย
เหยื่อไม่ดีเหรอ
เหยื่อไม่คมหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเนี่ยโคมแล้ว เมื่อกี้แต่กล้องก็โดนมันเกี่ยวแล้ว แต่ว่า
มันโดด
มันปลามันกินไม่ดี กินไม่เต็มคำ
โหตัวเบลอเลยอ่ะ
อืม ใช่โดด
ตัวใหญ่กว่าที่เราได้อีกมะ
โดด โดดตัวลอยเลยเนาะ
ได้ปุ๊บมันโดดอ่ะ โดดปุ๊บหลุดเลย ถ้าไม่ตาย อือหือ
ไม่เป็นไร เอาไหมเอาไหม เอาไหม เอาไหม ลองไหม
เกือบจะได้ตัวที่สามแล้ว โอ้ยดูเหยื่อปันสิเนี่ย
เบ็ดสามตัว ติดหอยสามตัวเลย
ปันไม่ได้เอามาเกี่ยวนะ พอเหยื่อมาถึงพื้นแล้วปันไม่รีบ ปันก็ปันปกติของมันนั่นแหละ แต่ว่าหอยมันเข้าไปได้ยังไงไม่รู้ วันนี้น่าเหยื่อปันมันจะเอาแต่หอย
อันนี้เรามาทดสอบ ดูกันนะครับ ผมจะไม่ถ่ายปันปันละที่ไปตีปลอมผมจะเอาปลาที่มันปันได้เก็บ แล้วคอยดูมันจะกินปันปันไหม เวลาเราเผลอเนี่ยปลามันจะมากินทุกทีเลย นี่เดี๋ยว ตั้งกล้องไว้นะครับ เดี๋ยวจะเก็บปลาก่อน อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วอุ๊ย ดีนะ ค่อยๆ อืม
<laughs> รู้ไหมว่าก่อนหน้านี้หลุดไปหนึ่งตัว ฟองขึ้นเลยอะ ก็บอกแล้วถ้าเธอตามไทยแล้วนะมันจะไม่ได้ปลา ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าแกล้งเผลอเนี่ยมันจะมานี่
จริงๆนะครับผลการทดสอบเมื่อกี้นี้ผมก็ลอง ก่อนหน้านี้ก็พูดไปแล้วพอไม่ได้ถ่ายมันกินจริง
แล้วกินหลุดไปตัวหนึ่งแล้วอันนี้ก็มาอีกตัวหนึ่ง
ๆอืมพอตั้งใจถ่ายไม่ไม่ได้เห็นตอนที่มันกินทีนะครับไม่เห็นอีกทีตอนที่มันกินแล้ว
กินอันนี้ด้วยเข้าลึกด้วยไปแก้ปลาก่อน กี่ตัวแล้วนะ สี่
สี่ตัว
ตัวที่สี่
ดูนะครับ นี่ตั้งใจถ่าย มันไม่กินโชว์ให้เห็นเลย เดี๋ยวเราผมเพิ่มเมื่อไหร่นะ เอาอุ้ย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 
หลุด
นี่ไงเป็นอย่างนี้ไง
เธอเธอไป
เห็นไหม ใช่ไหมพอพอตั้งใจถ่าย มันก็ กินแต่มันไม่ได้แต่พอไม่ตั้งใจถ่าย มันได้ แต่ไม่เห็นตอนกิน ใช่ไหม
ปลาเนี่ยเหมือนมันจะระแวงเวลามันกินนะเหมือนมันกินแค่ปลายเบ็ดแค่เนี้ย เออ
ไม่งับเต็มคำเนาะ
ใช่แล้วปันก็เลยวัดไม่โดน เธอว่าปันได้วัดยัง
ไม่เป็นไรเมื่อกี้เนี่ยมันไอ้นี่แล้วอืมมันโดด
มันโดด มันใช้ท่าไม้ตายเหมือนกับตัวแรกที่ปันหลุดตัวใหญ่ๆอ่ะหู ตัวใหญ่จริงๆ
กี้โดดน้ำกระจายเลย ไปแล้วเดี๋ยวผมไปถ่ายที่อื่นก่อนนะครับ
ได้พกพลามาไหม
เดี๋ยวไปถ่ายที่อื่นก่อนเดี๋ยวเรา
ตอนนี้นะหลุดเยอะกว่าตัวที่ได้อีกอะ
โอเคเดี๋ยวหันไปที่อื่นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเราดูตอนมันกินที่ที่ที่หลังแล้วกัน
เอากาแฟมาให้ด้วยนะปวดหัวมาก กาแฟด้วยจ้ะ
นี่นะครับเดี๋ยวจะถ่ายหน้าดินไว้ดีกว่าส่วนปันปันตีอยู่ทางขวา ไม่ถ่ายปันปันละ ดูนะมันก็จะมากินที่เพลินจริง ใครเคยเป็นบ้างครับ เข้ามาละเขาจะมาโม้อะไรให้ฟัง เข้ามาละ
ปลาหลุดอีกแล้ว อุ้ยตอนนี้คือเครียดมาก
เปลี่ยนคนตีเปล่า ฮะ เปลี่ยนคนตีไหม
ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าตัวเองตกปลาไม่เก่งหรือว่าอะไรไม่รู้ เอาสลับกันงั้นลองงั้นเธอลองดิ
<laughs> โอเคโอเค
เพราะว่าเฉพาะที่หลุดแล้วดึงไม่โดนเนี่ย หกเจ็ดตัวได้แล้วนะ โอ้ ปวดหลังอะ
เขามีจะปวดหัวไอ้นี่มาปวดหลังนะครับ
ปลาไม่กินของตากล้องเลยนะคะปลาก็ไม่มีหลุดไม่มีได้ไม่มีเข้าเลยนะคะ เขาหาว่าเป็นเพราะว่าปันทำปลาหลุดบ่อยเอ๊ะจริงปะ ฮะ
ไม่รู้ดิก็มันไม่กินเลยอ่ะ
มันไม่กินก็คนไม่มีดวงไงลูกพี่ นี่
ต้องรอดูก่อน ใจเย็นๆ
เอามาให้ปันเลย
เดี๋ยวก่อนดิเขาตีก่อน
เขาตีนานแล้วนะคะปลาไม่กิน
โชว์เดี๋ยวโชว์ปลาสักตัว
ไม่มีดวงนะคะ คนไม่หมาคนไม่เอ้ย คนไม่หมาน <laughs> อุ้ยปลาขึ้นข้างๆ
เอาเอามาแล้วครับมาแล้วครับ มาโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาที่เพอมาที่เพอ เอาขึ้นมาขึ้นมา เร็ว อืม
มาดูเลย โอ้ปันก็ปล่อยให้ตะเก้าเขาไปตีต้องครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ได้สักตัวเลย พอปันถือเบ็ดมานะมาเดินตีไปสองไม้ เอาเลย แต่ว่าไซส์มันไม่โตนะ ฮะ
อืมใช่
ไซส์โตๆไม่มีแล้วหรือไม่ก็อาจจะระแวงอย่างที่ปันบอกไป
ช็อต
เนี่ย
เผยอีกแล้ว
เผยอีกแล้ว
อืม
ถ้าเธอตามเรานะมันจะไม่กิน
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเธอเป็นคนไม่มา
หมาน ไม่หมาน
ล็อกดาวน์
โอเคโอเคจะปลดปลาก่อน เดี๋ยวเฟี้ยงใหม่ มาเดี๋ยวจะรอดู <laughs> เดี๋ยวจะรอดู ว่ามันจะเข้าอีกไหม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยทำไมสู้จังอ่ะตัวเนี้ย อู้ เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาดีๆนะดีๆนะดีๆนะ มาค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้เอาปากบอมาเลย มาค่อยๆลากมา โอ้ยตัวนี้เต็มปากเต็มคำ ใจสวยด้วยตัวเนี้ย อะไร ตัวแรก ตัวแรกเพิ่งปลดไปแล้วก็เฟี้ยงต่อไม้เดียวเลยนะครับมาเลย
ใช่
โอ้แล้วมันกินเต็มคำมากดูดิโอ้ เต็มปากเต็มคำเลยอะ เดี๋ยวต้องใช้เวลาปลดก่อนนะครับ
คนอะไร
คนหมาน
คนเก่ง
อ๋อเหรอ เนี่ยเนี่ยของเก่าอยู่อย่างนี้เลยครับเนี่ยเนี่ย
ของเก่าอยู่นะ
เนี่ยวางไว้เนี่ย
แล้ว แล้วมันก็ไปเฟี้ยงทีเดียวมันก็กินเลยนะ
อืม
เราก็สงสารเธอเราก็อยากให้เธอได้เยอะปลาบ้างอะแต่ว่ามันไม่กินของเธอเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเหมาะกับหน้าที่ตรงนี้แล้ว
อืมฉันว่าเธอเป็นตากล้องอะดีแล้วเดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่าเธอเป็นตากล้องอะดีแล้ว
โอเคโอเคปลดปลาก่อนครับ อ่าครับปันปันตีต่อแล้วครับหลังจากปลดปลาเสร็จ ยิ้มแบบอื้อหือ เยาะเย้ยกันมาก เพราะว่าผมตีไม่โดนเลยนะครับ
อุ้ยโดนเลย
อุ้ยโดนไหม
ไม่โดนโดดไปแล้ว
เอา
ของขึ้นเลย
นู่นครับฟอง
อุ้ยโดนโดนโดน
เอาเอาเอา มาแล้ว เฮ้ยอีกตัวมันตามมาคนละตัวหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
อุ้ย
เฮ้เฮ้ เฮ้
อุ้ย อีกตัวแล้ว
เฟี้ยงไปปุ๊บไอตัวแรกที่กินมันมันโดดตุ๊บแล้วตัวนี้มากินแทน
เออ นี่ อุ้ย เอาไปรวมกันเอาไปรวมกัน เดี๋ยวลากไปเลย นี่ สามตัวแล้ว โอเคเดี๋ยวปลดปลาต่ออีก ปลดปลาก่อนครับ
วิยา
อุ้ยมาอีกแล้ว อืมมามา มา อืมสู้สู้
อุ้ยอาย อ้า ไซส์เดียวกันหมดเลย
เอาหลุดพอดี
หลุดพอดีเลยนี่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  ลูกไปหาเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่น
<laughs> ไปปันโยนไปก่อนแล้วตัวนี้มาสี่แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต่อเอาต่อเอาต่อ เราดูแบบตอนเนื่องเลยจะดูมันจะมาอีกไหม
มาดูปลาที่ปันตกได้กันค่ะ วันนี้ปันก็ตีเหยื่อปลอมมันอย่างเดียวเลยนะคะ มันก็เลยได้ขนาดนี้
ได้ โอ้ กี่ตัว
เก้าตัวค่ะ
โอ้โหเก้าตัว
เก้าตัวไซส์เดียวกันหมดเลยไซส์ใหญ่ไม่กินเนาะอาจจะระแวงเพราะว่าน้ำลดทีแรกอะปันก็ตั้งใจจะมาตกตัวทาก แต่เฟี้ยงไว้แล้วแล้วตัวเองก็เดินไปนู่นเดินไปนี่มันมากินสองรอบสามรอบที่ปันเห็นแต่ว่า มันโดด แล้วเราก็วัดไม่ทันเพราะว่าเราอยู่ที่อื่น แล้วสุดท้ายปันก็เลยต้องใช้ตก เหยื่อปลอมนะคะ
เหยื่อจม
เหยื่อจม
อืมตีเหยื่อปลอมแบบจม
เพราะ ใช่เพราะว่าถ้าใช้ลอยเนี่ยมันก็ไม่กินเพราะมันจะระแวงไงอันนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้ว วันนี้ก็ถือว่าได้หลายตัวเลยนะคะ
ถือว่าหมาน
ฮะ
หมาน
หมาน
อืม
อืมคนหมานสองพัน
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็หมา แต่นี้ได้แต่นี้ได้ไง
<laughs> ได้กลายเป็นว่าคนหมาน
ใช่กลายเป็นหมาน
ถ้าไม่ได้ก็คือคนหมา
ใช่
อันนี้คือคนหมานสองพันยี่สิบสามค่ะตอนนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วปันก็ฝากไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะไปกดติดตามทั้ง YouTube ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ